Sun D IP65 ครับ 6 กิโลวัตต์ 2024 วันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นข้างหน้านะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัว IP65 นะครับกันน้ำกันฝุ่นกันแมลงกันจิ้งจก ถ้าพื้นที่ติดทะเลก็เหมาะมากนะครับ หรือว่าปัญหาที่ทุกคนเจอบ่อยก็คือจิ้งจก ถ้าบ้านไหนจิ้งจกเยอะๆก็ควรเลือกตัวนี้ไปใช้งานครับ ก็ตัวนี้ parallel ได้ครับ ขนานเครื่องได้เป็น on off grid ที่สำคัญคือเอาแบตเตอรี่ไป on grid ได้ ถ้าโหลดเยอะๆ เราก็สามารถเอาแบตไป on grid ได้ ก็เหมาะกับบ้านที่โหลดเยอะๆ แล้วก็แยกโหลดไม่ได้ มาดูที่nameplate ครับ Max Power จากแผงน้ำได้ 7,000 วัตต์ โวลต์ลอยไม่เกิน 500 โวลต์ครับ และแอมป์จากแผงได้ 30 แอมป์นะครับ แล้วก็มาดูที่ AC output นะครับได้ 6,000 วัตต์ จ่ายโหลดได้ 26 แอมป์นะครับ 6,000 วัตต์ 26 แอมป์ แบตเตอรี่เป็นระบบ 48 โวลต์ครับ ชาร์จได้ 120 แอมป์ ก็เดี๋ยวมาดูโดยรอบๆ อันนี้จะเป็นสวิตช์ของแผงครับ on off เปิดปิดครับ เป็นเบรกเกอร์อีกชั้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ PV จะมี2 string ครับ string 1กับ string ที่2นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องบวกลบนะครับของแบตเตอรี่ อันนี้เป็นช่องสื่อสารครับ Direct Contact BMS ครับ ไปสื่อสารกับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้สื่อสารกับแบตเตอรี่ได้ มี CT กันย้อนครับ กันย้อนได้ parallel ได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาลองเปิดฝาให้ดูนะครับ ภายใน มาดูที่ภายในนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องของแบตเตอรี่นะครับ บวกลบนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นช่องสื่อสารนะครับอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่ มี RS485 แล้วก็ CAN นะครับ อันนี้เป็น gen นะครับ ช่อง AC in นะครับ gen port นะครับ gen เครื่องปั่นไฟนะครับ อันนี้เป็น AC output นะครับ AC output แล้วก็ AC in นะครับ ช่องนี้นะครับ AC in ถ้าใครใช้ AC in ก็ต่อเข้าได้เลย หรือว่าใช้ gen ก็ต่อช่องนี้ครับ แล้วก็ CT นะครับ ถ้าใครไปใช้แบบ on grid ครับ ก็มี CT กันย้อนครับ ต่อเครื่องต่อกันย้อนได้ parallel ได้นะครับ ช่อง parallel ครับ ขนานเครื่อง เดี๋ยวผมลองมา on ระบบให้ดูครับ เดี๋ยวเปิดแบตเตอรี่ก่อนครับ ถ้ามีแบตเตอรี่เราต้องเปิดแบตเตอรี่ก่อนลำดับแรกนะครับ อันนี้ผมเปิดแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดเครื่องนะครับ ถ้ามีแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เราต้องเปิดสวิตช์ตรงข้างๆเครื่องนะครับ แต่ถ้าเรามีการไฟฟ้าหรือแผงเข้าเครื่องเครื่องมันจะสตาร์ทเลยนะครับ ถ้าเรา on แบตเรา on แผงการไฟฟ้า แต่ถ้า on แบตอย่างเดียวเราต้องกดสวิตช์ข้างๆนะครับ อันนี้เครื่องติดขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ก็ output มาแล้วนะครับ 230 โวลต์ เดี๋ยวเรามาดูที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้มาสื่อสารกับอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โวลต์แบตมีอยู่ที่ 52.1 โวลต์ แล้วก็ discharge current นะครับ -1 แอมป์ก็ 52 วัตต์ เปอร์เซ็นต์แบตมี 60%แล้วก็โวลต์ชาร์จนะครับสูงสุด อันนี้มาสื่อสารกันเรียบร้อย 56 โวลต์นะครับ discharge นะครับต่ำสุด 44.8 โวลต์ แล้วก็ charge current ครับ 184 แอมป์ discharge current 205 แอมป์ถ้ามาสื่อสารกันไอ้ค่าพวกนี้เราไม่ต้องไปตั้ง เดี๋ยวมันจะคุยกันแบตเตอรี่กันเอง ก็คือมันง่ายสะดวกแล้วครับ เรื่องเนี้ยถ้ามันสื่อสารกัน แล้วก็ปัญหาที่ BMS มันจะตัดไม่มีเลย ปัญหาหลักๆที่คนใช้งานโซลาร์เซลล์ใช้งานอินเวอร์เตอร์เจอ ก็คือ BMS ตัดเบรกเกอร์ตัด ถ้ามันตัดมันทำให้เครื่องพังได้ แต่ถ้ามันสื่อสารกันเนี่ย โอกาสตัดอ่ะมันไม่มี เราก็จะใช้งานได้ยาวนาน แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูการตั้งค่า การตั้งค่า work mode นะครับ การชาร์จ การชาร์จจะมี Solar First Solar AC แล้วก็ Solar Only เราก็เลือกใช้งานตามที่เราต้องการ โหลดจ่ายโหลดครับ ก็จะมี AC First Solar First Bat First ว่าเราอยากให้ไหนจ่ายก่อน แล้วก็อันนี้เป็นการตั้งค่าภาษานะครับ ตั้งค่าเวลา แล้วก็ address ที่อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เราก็สามารถเลือกได้ แบตเจล แบตลิเธียม NMC เราสามารถเลือกได้ ตามแบตที่เราใช้งาน อันนี้เป็นค่าการชาร์จ ถ้ามันไม่สื่อสารกันเรามาตั้งที่ตรงนี้ แต่ถ้ามันสื่อสารกันเราไม่ต้องตั้งก็ได้ ไม่ต้องตั้งเลย เดี๋ยวมันคุยกันเอง ส่วนนี้ก็เป็นค่าเหมือนกัน ค่าการตั้งค่าเหมือนกัน AC นะครับ ได้ AC อันนี้เป็น CT ครับ เราเปิด CT ถ้าเรา on grid เราก็ตั้งค่า on grid ตรงนี้นะครับ ตั้งค่า CT output นะครับ output ออกไปใช้งาน off grid นะ230 โวลต์ เราสามารถตั้งได้นะว่าให้ output เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้สำหรับ generator นะเครื่องปั่นไฟ ถ้าใครต่อ gen ก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ Smart output มีให้เลือกนะครับ แล้ว grid มี PV grid ถ้าเราไม่ตั้งเราไม่ใช้งาน grid ก็ไม่ต้องเปิดแบต grid ได้ครับ เราสามารถเลือกได้เลย อันนี้เป็นค่าทั่วไปนะ แล้วก็ parallel นะครับ เราสามารถทำ single phase หรือว่า three phase ได้เลย เพิ่มเติมครับ on grid on grid นะครับ เราสามารถตั้งเวลาแบต grid ได้ครับ ว่าเราอยากให้ grid ตอนกี่โมง หรือว่าเราจะให้เริ่มแบตเริ่ม grid ตอน6โมงหรือถึง2ทุ่มเนี่ยเราสามารถตั้งได้ในตัวนี้ ตั้งเวลาแบต grid ได้ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองเอาอีกตัวขึ้นมาขนานเครื่องกัน แล้วก็จะเชื่อมแบตลูกเดียวกัน แล้วก็จะดูว่ามันขึ้นค่าการสื่อสารเนี่ยทั้ง2เครื่องแบบนี้ไหม โดยใช้แบตลูกเดียวกัน BMS ตัวเดียวกันครับ ก็ไว้คลิปหน้า ตอนคลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆสำหรับตัว 2024 IP65 ของ Sun D นะครับ 6 กิโลวัตต์ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาใน LINE Facebook หรือทางเพจ หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับบ้านที่โหลดเยอะๆ หรือว่าจิ้งจกแมลงฝุ่นเนี่ยปัญหาหลักๆที่เจอกันบ่อยๆ ก็แนะนำตัวนี้ได้เลย